สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot USA Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีขาล ในช่วงเดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2567 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณ และในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วย สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจาก คำทำนายของไพ่ชุดนี้เนี่ยมันก็จะมี สถานการณ์บางอย่างที่ บ่งบอกให้เราได้รู้ว่าใครบางคนเนี่ย อาจจะผิดหวัง กับ สิ่งที่เขาทำนะไม่ว่าจะเป็นในอดีตหรืออาจจะเป็น ช่วงปัจจุบันนี้ก็ตามเพราะว่าตัวแทนของไพ่ห้าถ้วยเนี่ย บ่งบอกให้เราได้รู้ว่าใครบางคนได้ทำผิดพลาดไป แล้วได้เริ่มมองเห็นสิ่งที่เขาได้ทำลงไปนะ ผลเสียที่มันเกิดขึ้นอ่ะเพราะว่าบางทีมันอาจจะส่งผลไปในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์คนที่คุณเกี่ยวข้องด้วยบางทีตอนที่คุณอยู่ด้วยกันเนี่ยคุณก็มองไม่เห็นคุณค่าในกันและกันนะคุณอาจจะปฏิบัติกับเขาเหมือนคนจนตอกนะ อันนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ บางทีอ่ะ ใครบางคนอ่ะก็เริ่มคิดที่จะเปลี่ยนใจนะเริ่มที่จะไป มองหาความสัมพันธ์ใหม่หรือเริ่มที่จะพยายามออกจากความสัมพันธ์นี้เนี่ยแล้วก็ยืนให้ได้ด้วยตัวของเขาเองนะอันนี้มันก็อาจจะเป็น ในลักษณะนี้นะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่ในเรื่องของการงานเนี่ยนะหรือว่าธุรกิจการลงทุนที่คุณพยายามประคับประคองที่ตอนเนี้ยมันก็เป็นตัวแทนของไพ่เดอะมูนแล้วก็ไพ่10ไม้เท้า เป็นสถานการณ์ที่ตอนนี้คุณอยู่ตรงเนี้ยคุณพยายามประคับประคอง ธุรกิจการงานของคุณตัวคุณเองคุณก็ไม่มีความสุขนะ แล้ว ไม่ว่าการที่คุณจะอยู่ตรงนี้หรือว่าคุณคิดที่จะออกจากตรงนี้ คุณยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นั่นก็คือตัวแทนของไพ่เดอะมูนคุณกลัวกับการเปลี่ยนแปลง คุณกลัวกับสิ่งที่คุณยังมองไม่เห็นในวันข้างหน้า แล้วก็ สถานการณ์ที่เป็นอยู่มันก็ไม่ได้ ทำให้คุณรู้สึกมั่นคงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงิน หรือ การร่วมงานกับใครก็ตามในช่วงเวลานี้นะอันนี้เราก็พูดถึงว่า บางทีถ้าเกิดว่าคุณ ทำธุรกิจมีกิจการเป็นของตัวเองตอนนี้คุณก็แบกรับภาระอย่างหนักเลยถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกขาดทุนคุณก็ยังอยากที่จะประคับประคองต่อไปแต่คุณก็กลัวนะในเวลาเดียวกัน นั่นก็คือไพ่The Moon แล้วก็ไพ่10ไม้เท้าเลยเพราะว่าตอนนี้ หมายความว่าไพ่10ไม้เท้าเนี่ยหมายความว่าการที่คุณเลือกที่จะอยู่ตรงเนี้ยแบกรับภาระหน้าที่อันนี้ต่อไปเนี่ย คือคุณทำเพราะว่าความเคยชินแต่คุณมองไม่เห็น อนาคตที่สดใสนะว่าอย่างนั้นคือคุณมองไม่เห็นสิ่งตอบแทนหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกจ้าง อยู่ในที่ทำงานแห่งใดแห่งหนึ่งเนี่ย ตอนนี้คุณก็ก้มหน้าก้มตาทำไปคุณไม่มีความสุขกับ เพื่อนร่วมงานนะหรือว่ากฎระเบียบอะไรต่างๆหรือว่าเจ้าของเจ้านายบางทีเขาก็อาจจะเป็นประเภทแบบว่า ไม่ใช่คนใจดีอ่ะนะเป็นคนแบบประเภทค่อนข้างที่จะเคี่ยว แล้วก็ให้งานลูกจ้างเนี่ยเยอะแยะเลยแต่ค่าตอบแทนนี้ก็น้อยมากบางทีล่วงเวลาก็โกงไม่ให้มั่งอะไรแบบเนี้ย นะมันเป็นสถานการณ์ที่คุณไม่ได้รับความเท่าเทียมแล้วก็คุณไม่รู้สึกมั่นคงในจิตใจแล้วก็งานด้วยนะว่าคุณจะอยู่ตรงนี้ไปอีกนานแค่ไหนยังไง พลังงานของไพ่ The Death นะบอกให้เราได้รู้ว่า เป็นสถานการณ์ให้คุณเนี่ยต้องเตรียมตัวเลย กับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นบวกกับพลังงานของไพ่ The Tower ด้วยนะ มันจะมีบางสิ่งที่เป็นเหมือนสถานการณ์บังคับ ให้คุณเนี่ยต้องจบ จากสิ่งที่คุณเนี่ยพยายามผลักดัน จบจากสิ่งที่คุณพยายามประคับประคองให้ได้ไปต่อนะถ้าเป็นในเรื่องของ การงานของคุณ ธุรกิจการลงทุนของคุณที่บางทีคุณก็ยังไม่อยากที่จะปล่อยไปแหละแต่บางที คุณอาจจะได้รับหมายศาลหรือว่า มี สถานการณ์บังคับอย่างเช่นที่ทำงานเนี่ยถ้าคุณเป็นลูกจ้างเขานะ บางทีที่ทำงานเนี่ยอาจจะปิดตัวลง อาจจะมีการเลิกออฟพนักงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะนั่นก็คือตัวแทนของไพ่ The Tower เลย สิ่งที่เกิดขึ้นโดยแบบว่ากระทันหันโดยที่คุณนะไม่รู้ตัว นะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งถ้าเกิดว่า คุณเป็นเจ้าของกิจการบางทีเนี่ย มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่บังคับให้คุณเนี่ยไปต่อไม่ได้ทั้งที่ คุณรอการตัดสินใจคุณรอว่าจะเอายังไงดีเดี๋ยวมันจะมีเรื่องเข้ามาแหละเป็นสิ่งที่จุดชนวนให้คุณต้อง พบกับความเปลี่ยนแปลงนะหลังจากที่คุณได้รอมานาน นั่นก็คือพลังงานของไพ่ สองดาบที่บางทีคุณยังไม่ตัดสินใจแต่ตอนนี้เนี่ย พลังงานของไพ่ The Outcome นั่นก็คือไพ่ The Death นะหมายความว่าคุณจะต้องจบแล้วก็พบกับการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้คุณเนี่ยได้เริ่มต้นใหม่ แล้วถ้าเกิดว่าสิ่งที่คุณได้ประคับประคองมานะในเรื่องการงานในเรื่องธุรกิจการลงทุนของคุณหรือว่าการร่วมงานอะไรกับใครก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้ ถ้าที่ผ่านมาเนี่ย มันไปไม่ไหวนะคุณถูกเอาเปรียบคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องต่อว่าต่อขานขอความเห็นใจ หรือว่าออกความคิดเห็นใดๆนะนั่นก็คือพลังงานของไพ่สี่ไม้เท้าเลยนะ กับความรู้สึกที่คุณเป็นอยู่ในช่วงเวลาเนี้ย บางทีไม่ว่าอาจจะเป็นหุ้นส่วนของคุณคนที่ร่วมงานกับคุณเจ้าของเจ้านายบางที ดูภายนอกแล้วเนี่ยเขาอาจจะเป็น คนที่น่าเชื่อถือนะเป็นบริษัทที่ดูแล้วแบบดูภายนอกเห็นแล้วก็อยากจะเข้ามาร่วมงานด้วยอยากจะเข้ามาทำงานในที่แห่งนี้ด้วยอะไรเงี้ย แต่พอคุณเข้ามาจริงๆคุณได้เห็นว่า คนพวกนี้บางทีเป็นประเภทมือถือสากปากถือศีล ภายนอกดูดี แหมเดี๋ยวบริจาคเดี๋ยวทำบุญเดี๋ยวไปวัดอันนู้นอันนี้ อะไรแบบเนี้ยดูเหมือนว่า เป็นบริษัทที่แบบ น่าเชื่อถืออะดูท่าทางแล้วจะแบบว่า take care ดูแลลูกน้องหรือพนักงานของตัวเองอะดีนะแต่ในความเป็นจริง ถ้าเกิดว่าคุณได้เข้ามา สัมผัสในที่ทำงานแห่งนี้นะได้เข้ามาอยู่ร่วมกันกับคนคนนี้สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณ อาจจะเป็น แม่บ้านเนาะทำงานใน ให้กับใครบางคนอะบ้านหลังนี้โอ้โหดูใหญ่ดูแล้วเหมือนเป็นคนรวย ดูแล้วน่าจะเป็นคนที่แบบจิตใจดีใช้ของแพงอะไรแบบนี้ดูแล้วมีรสนิยมนะแต่ทีนี้พอคุณได้เข้ามาคุณจะได้รู้อะว่า ไอ้ตรงหน้าปกอะนะกับ ไอ้สิ่งที่มันเป็นอยู่เนี่ยนะมันไม่ตรงกันนะมันตรงกันข้าม นะการที่เขาสร้างภาพการที่เขาวางตัวกับสิ่งที่เขาปฏิบัติกับคุณน่ะในเรื่องของความเป็นจริงเนี่ยตอนนี้คุณได้เห็นแล้วสิ่งที่เขาทำน่ะมันเพื่อสร้างภาพเพื่อผลประโยชน์ของเขาล้วนๆนะมันไม่ใช่ออกมาจาก จิตใจที่บริสุทธิ์ของเขาตอนนี้คุณก็ได้รู้ถ้าเกิดว่าคุณได้มาร่วมงานกับใครบางคนทีนี้ พลังงานของไพ่ สองดาบเนี่ยก็ บ่งบอกให้เราได้รู้ว่า มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณเนี่ย ได้ คิดทบทวนมาแล้วล่ะสักพักหนึ่งแล้วว่าจะเอายังไงดี กับ การอยู่หรือไป นะตรงที่แห่งนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้ให้โอกาสเขามามากพอแล้วเนี่ยบางที คุณก็ได้เห็นละว่า เจตนาแนวโน้ม ผลลัพธ์ที่จะออกมาเนี่ยมันเป็นไปในลักษณะไหนนะมันอาจจะไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นคุณได้เห็นธาตุแท้ ของกันและกัน มันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะจบนะ มันอาจจะเป็นเรื่องดีสำหรับใครบางคนก็ได้ที่ ถ้าเกิดว่าเขา จบจากตรงนี้เนี่ย มันก็เหมือนกับว่าการได้เริ่มต้นใหม่นะอันนี้เป็น เรื่องของการงานการที่คุณอยู่ร่วมกับใครในช่วงเวลานี้นะการจบอาจจะเป็นเรื่องดีแล้วส่วนกรณีของใครบางคนเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนในครอบครัวของคุณอาจจะป่วย นะแล้วก็ได้รับการรักษามาสักพักหนึ่งแล้วบางทีเนี่ยไอ้คนที่อยู่เนี่ยโอ้โหค่าใช้จ่ายมันก็หนักเนาะนะมันก็เป็นพลังงานของไพ่10ไม้เท้าเช่นกัน แล้วก็การที่คนคนนี้จะอยู่หรือไปเนี่ยบางทีคุณก็อยากจะให้เขาอยู่กับคุณอยากจะยื้อเขาไว้นะ แต่ในเวลาเดียวกัน ถ้าเขาอยู่เนี่ยโอ้โหค่าใช้จ่ายมันก็หนักเนาะมันก็แบบว่าทั้งขึ้นทั้งลงอ่ะ มันก็เป็นสถานการณ์ที่ หนักใจสำหรับคุณนั่นก็มันจึงมีพลังงานของไพ่ The Moon ปรากฏขึ้นมาแล้วก็ไพ่10ไม้เท้าแต่ทีนี้ถ้าไพ่ The Death ปรากฏขึ้นมาหมายความว่า คนคนนี้ที่ ถ้าเกิดว่าเขาเจ็บป่วยแล้วก็รักษาตรงนี้มานานเนี่ย ในเร็วๆนี้นะคุณอาจจะได้รับข่าวร้ายก็ได้ว่า เขาอาจจะ อยู่ต่อไม่ไหวละนะนั่นก็คือเป็นตัวแทนของไพ่ The Tower เช่นกัน ไพ่ The Tower เนี่ยเป็นตัวแทนของ ความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของ การงานหรือ การ จบในลักษณะที่แบบว่าจากเป็นหรือจากตายอะไรแบบเนี้ยนะเพราะว่า ไพ่สองใบที่มาคู่กันเนี่ยไพ่ The Tower แล้วก็ไพ่ The Death แล้วบวกกับไพ่ The Moon ผู้จัดก็ต้องทายไป กว้างๆเพราะว่า อันนี้เนี่ยเราเป็นการทำนายดวงโดยรวมฉะนั้นเนี่ย การจบการสูญเสียที่จะเกิดขึ้นเนี่ยบางทีอาจจะเป็นในเรื่องการจากเป็นหรือจากตายก็ได้ ก็อย่าง ที่ผู้จัดบอกอะว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ทนกับหยุด ตรงนี้มานานอะการรักษา คนที่คุณรัก คนในครอบครัวของคุณนะแต่คุณก็ยังต้องหมดเงินหมดอะไรไปเนี่ยอันนี้มันก็อาจจะเป็นเรื่องดีของทั้งสองฝ่ายในเมื่อคุณรู้ว่ารักษาไปก็แค่ประคองมันไม่ได้ช่วยให้แบบว่า ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแบบหายขาดอะไรแบบเนี้ยนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าพลังงานของไพ่ The Tower ปรากฏขึ้นมาเนี่ยมันก็จะอาจจะเป็นทั้งข่าวดีและก็ข่าวร้ายในเวลาเดียวกันเพื่อให้คุณได้เริ่มต้นใหม่นะ แล้วส่วนพลังงานของไพ่สามเหรียญเนี่ย มันก็เป็นสถานการณ์ที่ถึงแม้ว่าการสูญเสีย ที่จะเกิดขึ้นของคุณนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด ที่ผู้จัดได้กล่าวมานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ จากเป็นจากตายการสูญเสียงานของคุณ คุณก็จะได้รับบางสิ่งกลับมานั่นก็คือตัวแทนของไพ่สามเหรียญเลย ได้มาในลักษณะไหนได้มาในลักษณะของทุกขลาภนะทุกขลาภยกตัวอย่างถ้าว่า คนใกล้ชิดของคุณเนี่ยป่วยบางทีเขาอาจจะมีประกันมีอะไรพวกนี้นะคุณก็จะได้เคลมประกันพวกนี้ คุณก็จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณนะ แล้วส่วนบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าตกงานคุณก็จะอาจจะได้เงินก้อนจากการตกงานก็ได้นะ เงินที่แบบว่า เงินประกันน่ะที่ให้หยุดพักงานหรืออะไรแบบเนี้ย คุณก็จะได้ในส่วนนี้หรือไม่งั้นเงินเก็บ 401k อะไรของคุณที่คุณฝากสะสมไว้ คุณก็ดึงเอามันออกมาใช้อะไรแบบนี้ในช่วงที่เวลาตกงานเขาอนุญาตให้เอาออกมาได้เพื่อให้คุณเนี่ยไปตั้งตัว แล้วดูเหมือนว่า พลังงานของไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยก็เป็นเหมือนสถานการณ์บังคับแหละว่า ก็ดีเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณออกจากงานตรงนี้คุณจบจากตรงนี้คุณก็จะได้พักแล้วนะคุณไม่ต้องมาแบกรับภาระหนี้สินอะไรแล้วกรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณมีกิจการแล้วคุณอาจจะโดนแบบ คำสั่งศาลนะว่ามายึดและไปต่อไม่ได้คุณจะต้อง ฟ้องล้มละลายหรืออะไรอย่างเงี้ยถูกฟ้องล้มละลายก็ดีเหมือนกันกลับบ้านเก่านะไปเริ่มต้นใหม่ อะไรที่มันผ่านแล้วก็ผ่านไปมันก็เหมือนกับว่ามันก็จบภาระไปอีกแบบนึงนะ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณในด้านใดด้านหนึ่งนะแล้วส่วนพลังงานของไพ่สามเหรียญเนี่ยก็เป็นตัวแทนของคนที่จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือกับคุณก็อย่างที่ผู้จัดบอกอ่ะอาจจะเป็นหน่วยงานอะไรต่างๆ หรือพวกประกันสังคม ประกันชีวิตอะไรที่คุณจะได้รับผลตอบแทนในครั้งนี้นะแล้วส่วนในเวลาเดียวกันไพ่สามเหรียญเนี่ยก็หมายถึงการที่คุณเนี่ยจะได้ ไปเจอสังคมใหม่ ได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆในเรื่องวิชาชีพถ้าคุณดูในรูปภาพนะคุณจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย ใส่ไอ้ผ้ากันเปื้อนแล้วก็มีอุปกรณ์ อะไรอ่ะอยู่ในมือ อุปกรณ์ช่างอะเนาะอยู่ในมืออาจจะเป็นตะหลิวเป็นค้อนเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะอาชีพเก่าๆของคุณเนี่ยตอนเนี้ยมันจะได้นำเอากลับมาใช้แล้วนะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณเคยทำสวนเกษตรไร่นาอะไรพวกเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันแย่จริงๆเนี่ยคุณก็จะได้ไปใช้ ความรู้เก่าๆที่คุณเคยมี นะ อาจจะได้กลับไปทำเลือกสวนไร่นา อาจจะกลับไปอยู่ กับครอบครัวไปทำสิ่งเก่าๆแล้วก็ทำให้มัน เป็นรายได้นะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วบางคนเนี่ย ความรู้เก่าๆของคุณที่เคยมีอย่างเช่นเรื่องการ ทำอาหารนะหรือว่างานฝีมืองานที่คุณเคยทำอ่ะแต่ตอนนั้นคุณคิดว่าไม่เป็นไรคุณมีโอกาสที่ดีกว่าคุณก็อยากจะทำสิ่งใหม่คุณอาจจะละทิ้งไอ้งานอันนั้นไว้แต่ตอนนี้เนี่ย ให้นำเอามาปรับใช้นะมันก็จะเกิดประโยชน์กับตัวคุณเองมันจะช่วยให้ คุณอยู่รอดได้นะก็ขอให้คุณโชคดีเลยกับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณบางครั้งเนี่ยสถานการณ์บังคับไม่ว่าจะดีหรือร้ายที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณเนี่ย มันเหมือนเป็นการบังคับ ที่ว่าถึงแม้ว่าคุณไม่ได้ตัดสินใจถึงแม้ว่าคุณยัง คิดว่าคุณไม่ถึงเวลาที่จะเลือกอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เป็นสิ่งที่บางทีเป็นสิ่งที่เบื้องบนกำหนดมาแล้ว นะว่าคุณจะต้อง วกกลับมา ทำอาชีพเก่าๆ แล้วก็ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่ต้องการสื่อสารกับคุณ ถ้าเกิดว่ามันมี ในเรื่องของ การ สูญเสียการเปลี่ยนแปลงนะคุณก็จะได้เริ่มต้นใหม่แหละ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการโยกย้าย เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรืออะไรแบบเนี้ย นะนั่นก็คือตัวแทนของไพ่สามเหรียญบวกกับไพ่ The Death ด้วยไพ่สามเหรียญก็หมายถึงชุมชนในที่แห่งใหม่ นะการที่คุณจะได้ไป ร่วมงานหรือว่าร่วม กิจกรรมหรือว่าได้ไปอยู่ในสังคมในรูปแบบใหม่ นะอันนี้ก็ แต่เอาจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดว่าคุณ มองในด้านบวก ไม่ว่าจะเรื่อง อาชีพการงานของคุณการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ไปเริ่มต้นใหม่เนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่ดี แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับ กำลังใจของคุณนะความเข้มแข็งของคุณความสามารถที่คุณมีคุณไม่ยอมแพ้กับโชคชะตา มันจะเป็นทางออกที่ดีอีกด้านหนึ่งสำหรับคุณเลยนะถ้าเกิดว่าคุณจะต้องพบกับความสูญเสียอะไรก็แล้วแต่ โดยเฉพาะพลังงานของไพ่ ห้าถ้วยที่เป็นไพ่กลับหัวเนี่ยนะ หมายความว่า ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ย มันอาจจะมีข่าวร้ายอะไรเข้ามาที่ทำให้ คุณเนี่ยเสียใจ แล้วเป็นสถานการณ์บังคับที่บางที คุณจะมองไปในด้านบวกอีกต่อไปไม่ได้แล้วกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ แต่ในเวลาเดียวกันน่ะ ทุกปัญหาเนี่ยมันก็มีทางออกมันก็มีทางแก้ไข การจบตรงนี้มันก็ได้ไปเริ่มต้นที่ใหม่นะ ก็ขอให้คุณมองความหมายของไพ่ The Death เนี่ยไปในด้านบวก ก็แล้วกันก็เหมือนอย่างใครบางคนที่เขาจากตายนะจากคุณไปเนี่ยมันก็ถึงเวลาถึงวาระของเขาได้ไปเริ่มต้นใหม่แล้วเช่นเดียวกันกับการที่คุณจบตรงนี้ นะก็เหมือนกับ คุณจะได้ วาง ไอ้ภาระปัญหาที่คุณแบกมาเนี่ยนั่นก็คือไพ่10ไม้เท้าแล้วก็ไพ่ The Moon เนี่ยตอนเนี้ยคุณอยู่ตรงเนี้ยคุณก็เป็นทุกข์แต่ว่าคุณไม่รู้จะเอายังไงไม่รู้จะตัดสินใจยังไงมันก็มีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาตัดสินใจให้คุณนะให้คุณได้พบทางออก เช่นเดียวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับใครบางคนตรงนี้มานานนะแล้วก็คุณพยายามที่จะทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดแต่ในเร็วๆนี้บางทีคุณอาจจะ ได้รับข่าวร้ายนะที่ดูเหมือนว่า คู่ครองของคุณเนี่ยอาจจะไปพบที่หวังใหม่แล้วแต่บางทีคุณอาจจะยังไม่ได้หย่าร้างกันเป็นเรื่องเป็นราวก็คือแบบ คุณก็แบบว่า ไม่อยากจะตัดสินใจอะไรแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไป เขาจะเอายังไงก็เอานะ รอให้สถานการณ์บังคับตอนนี้มันก็เจอแล้วนะเพราะว่า เป็นพลังงานของไพ่ The Tower แล้วก็ไพ่ The Death นะก็อย่างที่ผู้จัดบอกอะพลังงานของไพ่สองดาบสิ่งที่คุณเลือกที่จะไม่ตัดสินใจตอนนี้ สถานการณ์เขาบังคับให้คุณต้องตัดสินใจเพราะอะไร ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขาอาจจะเจอใครใหม่ที่ เขาคิดว่าดีกว่าคุณก็ได้นะคนที่จะมาช่วยยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของเขา ให้ดีขึ้น กว่าที่เป็นอยู่ถ้าเกิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย อาจจะแบบทิ้งขว้างกันและกันไม่ใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันคุณไม่เห็น คุณค่ากับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของคุณเนี่ยบางทีคุณปฏิบัติต่อกันน่ะเหมือนเป็นของตายนะตอนนี้ใครบางคนก็คิดที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะแล้วเขาก็มีโอกาสใหม่มีที่หวังใหม่เข้ามาแล้วด้วย ฉะนั้น การที่บางทีคุณประมาทในการใช้ชีวิตประมาทคู่ครองของคุณคิดว่าเขาเป็นของตายตอนนี้เขาอาจจะไม่เป็นของตายแล้วก็ได้นะอันนี้ในอีก เหตุผลหนึ่ง แล้วส่วนในอีกด้านหนึ่งนะของความสัมพันธ์บางทีคุณไม่ได้ทำอะไรผิดถ้าเกิดว่า คุณเป็นฝ่ายที่ถูกอีกฝ่ายหนึ่งเขากระทำกับคุณนะแล้วคุณก็ยอมทนอยู่ในความสัมพันธ์อันเนี้ย นะ ปล่อยให้เขาไปทำอะไรยังไงก็ได้คุณเนี่ยทำใจแล้วนะก็อย่างที่ผู้จัดบอก เร็วๆนี้บางทีเขาอาจจะไปเจอใครใหม่แล้วเขาต้องการที่จะ ขอเลิกลากับคุณเป็นเรื่องเป็นราวก็ได้คุณอาจจะได้รับหมายสารอะไรเข้ามาว่าเขาอยากจะหย่ากับคุณนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการหย่าครั้งนี้ก็อย่างที่บอกอะ ไพ่สามเหรียญเป็นตัวแทนของทนายความ เป็นตัวแทนของหน่วยงาน บางหน่วยงานนะแล้วก็เป็นตัวแทนของความช่วยเหลือที่คุณจะได้รับด้วย ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องจบจากความสัมพันธ์ครั้งนี้จะต้องมีการเลิกลาหย่าร้างอะไรแบบเนี้ยนะคุณก็จะได้อะไรบางอย่าง เป็นการตอบแทนซึ่ง ผู้จัดไม่รู้หรอกว่าคุณต้องการสิ่งนี้ไหมแต่อย่างที่ผู้จัดได้พยายามอธิบายให้คุณเข้าใจจากหน้าไพ่ไงว่า คุณเลือกที่จะไม่ตัดสินใจคุณเลือกให้สถานการณ์บังคับ คุณเลือกให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไป ปล่อยให้เบื้องบนเป็นผู้ นำทาง โชคชะตาของคุณนะตอนนี้เนี่ยท่านก็มา ช่วย หาทางออกให้กับคุณแล้วนะ มันก็ต้องมีการจบเพื่อให้คุณได้เริ่มต้นใหม่แต่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดี สำหรับทั้งสองฝ่ายเพราะว่าอะไร พลังงานของไพ่ The Death หมายความว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าคุณเนี่ยทั้งคู่อยู่กันมาเนี่ยมันเหมือนเป็นอะไรที่แบบว่ามันเป็นแค่หน้าที่ไงความรักความศรัทธาที่มีต่อกันนะมันหมดไปแล้วหรือว่าความรู้สึกที่มีต่อกันอ่ะมันก็ตายด้านไปแล้วอะไรแบบเนี้ยนะถ้ายังไงก็ขอให้คุณอ่ะมองผลการทำนายอันเนี้ยไปในด้านบวกแล้วกันไม่ว่าเรื่องราวต่างๆอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณน่ะ ข่าวร้ายอะไรที่จะเข้ามาในเรื่องการสูญเสียอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณในด้านบวกขอให้คุณมองในด้านบวกเพราะว่า มันจะมีทางออก นะแล้วผู้จัดก็เชื่อว่าคุณน่ะเป็นคนที่เข้มแข็งพอที่จะ นำพาชีวิตตัวคุณเองอะ ไป ในด้านที่ดีนะแล้วถ้าเกิดที่ผ่านมาคุณทำดีมาโดยตลอด คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือมีคนยื่นมือ เข้ามาช่วยคุณนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณโดยรวมในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์สิ่งที่คุณปฏิบัติต่อกันแล้วบางทีเนี่ย เอาจริงๆแล้วเนี่ยใครที่แบบว่า ปฏิบัติกับคู่ครองคนใกล้ตัวนะไม่ว่าคุณจะคบกันในสถานะไหนก็ตามวันหนึ่งเนี่ยพอคุณเริ่มรู้แล้วว่าคุณเริ่มที่จะเสียคนคนนี้ไปคุณเริ่มเห็นถึง ผลกระทบที่คุณจะได้รับแล้วตอนเนี้ยคุณอาจจะยืนคอตกแล้วก็ได้นะ ก็เป็นตัวแทนของ ไพ่ห้าถ้วยที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัว แต่ผู้จัดก็ไม่รู้ว่า มันจะทันไหมนะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณเนี่ย คิดผิด นะกับสิ่งที่คุณทำไปหรือว่าคุณคิดผิดกับ สิ่งที่คุณอะปล่อยให้เรื่องราวอันเนี้ยมันเกิดขึ้น แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยผลกระทบมันก็ เกิดที่คุณแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอะ บางครั้งอะถ้าไม่เห็นโลงศพมันก็ไม่หลั่งน้ำตาเนาะคนเรา แต่จะบอกให้ว่าที่ผ่านมาผู้จัดมองเห็นเลยละว่า คนที่เกิดในวัน คนที่เกิดในปีขาลนะผู้จัดจำได้เลยคำทำนายของเขาเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยทนกับอีกฝ่ายหนึ่งมาโดยตลอดแล้วก็ให้โอกาสกันมาโดยตลอดแต่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะก็บ้าอำนาจแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิพิเศษนะแล้วปฏิบัติกับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเหมือนของตายตอนนี้คุณก็ได้รู้แล้วว่าของตายอันเนี้ยมันดิ้นได้นะ ยังไงก็แล้วแต่ผู้จัดไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายไหน ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ